การอ้างเหตุผล
เอาครับ
ครับ
ถ้าอย่างเช่นแบบประโยคข้อความทั่วไปนี้ แบบอย่างเช่นวันนี้ฝนตกวันนี้แดดไม่ออกอะไรอย่างนี้ใช้อันนี้ได้
ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าเผอิญแทนที่ผมจะเขียนเป็นประโยคข้อความผมใช้ตัวย่อไปแล้วฮะ PQRS ก็เคยเจอนะถ้าฝนตกแล้วถนนลื่นเปลี่ยนเป็น P แล้ว Q ก็ได้ก็คุณก็ให้ P แทนคำว่าอะไร ถ้าฝนตก แล้วก็คือหมายอะไร เครื่องหมายแล้วถนนเลยนะ ลื่นก็ P แล้ว Q อะไรเนี่ยแล้วก็ย่อประโยคคำพูดให้เป็นอะไรฮะ ตัวอักษรสัญลักษณ์ไปก็ลองดูครับนะครับ จากนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ข้อสอบออกไม่น้อยเลยฮะถือว่าเยอะด้วยและเป็นหัวใจสำคัญของวิชาคณิตศาสตร์คือพวกคุณสมบัติจำนวนจริงการแก้สมการและ อสมการนะครับนะคณิตศาสตร์เนี่ยพื้นฐานสมการกับอสมการสิ่งพวกนี้ต้องอยู่ในหัว memory อยู่แล้วครับนะฮะดังนั้นเราพูดถึงจำนวนจริง จำนวนจริงก็คือ ตัวเลขบนโลกใบนี้แหละทับศัพท์ก็หน่อยแล้วกันเนาะ real number นะฮะ เมื่อจำนวนคือตัวเลขตัวเลขในโลกนี้เอามาทำอะไรกันได้บ้างนะ
สารพัด
บวกลบคูณหารอันนั้นง่ายครับสำหรับเด็กประถมใครก็ตอบได้แต่พอเราเรียนสูงขึ้นไปตัวเลขสามารถสร้างเป็นอะไรครับ สมการและอสมการได้ คำถามง่ายๆก่อนที่จะ เริ่มหัดทำโจทย์หรือ ทดสอบความรู้เก่า สมการกับอสมการแตกต่างกันที่ตรงไหน
เครื่องหมายเท่ากับ
แหมถ้าถามว่าเครื่องหมายต่างกันนี่ มันไม่น่า เป็นครูไม่น่าตอบแบบนี้ บางคนต้องตอบว่า มันต่างกันที่ออ่างครับ <laughs> ยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วจะถามทำไมเราจะมาเรียนทำไมล่ะนะฮะ สมการกับอสมการนอกจากแตกต่างกันที่เครื่องหมายแล้วคำต้องพูดว่าอย่างเงี้ยแตกต่างกันที่คำตอบ สมการเนี่ยคำตอบมันจะเป็นตัวตัว
ตัวเดียว
ใช่ไหมคือกี่ตัวก็ได้แต่ว่ามันจะ fix เป็นตัวตัว ครับแต่อสมการคำตอบเป็นอะไรฮะ
เป็นช่วง
เป็นช่วง ทำให้คำตอบมันเป็นระยะอนันต์ไง เอ๊ะถูกหรือเปล่าวะ เข้าใจคำว่าระยะอนันต์ไหม ถูกไหมอย่างเป็นช่วงอ่ะถูกไหมฮะถูกไหมเช่นบางทีคุณไปเจออะไรนะ เปิด5ถึงอะไรฮะ infinity โอ้โหแม่งเป็นระยะอนันต์เลย ถูกไหมฮะเนี่ยแหละ ครับแล้วพูดถึงสัญลักษณ์ตัวนี้ซะหน่อยฮะสัญลักษณ์ตัวนี้อ่านว่าอะไรนะ infinity เราระดับครูเราทับศัพท์ไปเลย infinity แน่นอนครับนะฮะ infinity หรือถ้าแปลเป็นไทยเวลาเราสอนลูกศิษย์เราบอกว่าให้ใช้คำว่าอะไรนะ ไม่รู้จบไม่สิ้นสุดบางคนก็ใช้ทับศัพท์ว่าอะไรนะ อนันต์ ก็คือไม่มีที่อะไรนะ สิ้นสุดถูกป่ะแม่ผมไปเจอพจนานุกรมฮะเขาบอกว่า คำว่าอนันต์นี่เขาไม่ใช้แล้ว รู้ไหมทำไม เขาบอกว่ามันเก่าโบราณ ต้องเปลี่ยนใหม่ให้มันทันกับยุคสมัยตอนแรกเราคงนึกว่ามันคงจะพัฒนาคำภาษาไทยให้มันดูสวยหรู ฟังแล้วปี๊ดแตกเลยเขาบอกอันนั้นไม่ใช้อะ พจนานุกรมฉบับบัณฑิตอะไรนะ วิตฐานเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช้คำว่าอนันต์เนาะมันใช้คำว่าอะไรรู้ไหมฮะ อสงไขย
หาอะไรดีกว่า
กูว่าน่าเกลียดกว่าอนันต์อีก จริงแล้วอ่ะ ถูกไหมฮะ อีกหน่อยไปสอนลูกศิษย์นี่ลำบาก นะฮะ5ถึงตี้5ถึงอะไรนะระยะอนันต์เชยครับคุณครูขา5ถึงนะอสงไขย นะเหมือนเพลงอ่ะเพลงอะไรนะ อสงไขยที่มันร้องอ่ะใช่ไหมฮะอสงไขยเวลาตอนแรกผมฟังไม่เข้าใจเลยแปลว่าอะไรนะจนไปเปิดพจนานุกรมถึงรู้ว่าอ๋ออสงไขยแปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอนันต์นะครับผม โคตรพัฒนาเลยนะครับ การศึกษาไทย จากอนันต์มาเป็นอสงไขยเนี่ยโคตรพัฒนาเลยนะครับไม่จะไปเถียงกับไอ้พวกที่มันจบเอง ภาษาไทยนะมันก็จะเขาก็จะสวยหรูของเขาอ่ะนะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับก็แล้วแต่ เรื่องแต่แล้วแต่ละคนแล้วกันนะฮะ ฉะนั้นเราก็เลยได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าอ๋อที่ไหนได้ นะครับผมจำได้ละทุกครั้งที่ผมต้องการแก้โจทย์ปัญหา หากข้อสอบนั้นเป็นข้อสอบในเชิงสมการเวลาเราจับสมการสร้างสมการขึ้นมาปุ๊บแก้ออกมาจะเป็นตัวตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวว่ากันไป แต่ถ้าเป็นอสมการปวดเทศหน่อยแก้เสร็จปุ๊บต้องมานั่งดูอะไรฮะช่วงคำตอบบางทีต้องมานั่งตรวจคำตอบด้วยเนาะอสมการนี่ปวดหัวเนาะถูกไหมฮะอันไหนจริงอันไหนอะไรนะฮะอันไหนเท็จอะไรจริงก็ว่าฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนเบสิกกันก่อนก็คือประเภทอะไรก่อนดีครับ พวกสมการ สมการเนี่ยมักจะเริ่มต้นจากง่ายๆคือพวกสมการอะไรครับ พวกพหุนามสมการพวกนาม สมการพวกนามนั้นจะมีสมการรูปแบบฟอร์มว่า นะ p x เท่ากับอาจจะเป็น a 1 x กำลัง n บวก a 2 x กำลัง n ลบ1บวก a 3 x กำลัง n ลบ2บวกเรียงนี้ไปเรื่อยตัวสุดท้ายผมให้เป็นค่าคงที่แล้วกันแทนด้วย a แล้ว a 0นะครับ แน่นอนครับพูดถึงตัวแปร อย่าไปจำหรือยึดติดว่าต้องเป็นตัวแปร x จริงๆตัวแปรนั้นเป็นอะไรก็ได้ สมการพหุนามหน้าที่ของเรา concept ใหญ่ๆเวลาเราสอนลูกศิษย์ ต้องพยายามแยกตัวประกอบออกมาให้ได้ ผลลัพธ์ของการแยกตัวประกอบจะกลายเป็น x ลบอะไรฮะ c 1วงเล็บ x ลบ c 2วงเล็บ x ลบ c 3เรียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึง x ลบอะไรฮะ cn ตามเลขยกกำลังดีกรีสูงสุดที่โจทย์คนนั้นให้มา จำนวนคำตอบขึ้นอยู่กับเลขอะไรฮะยกกำลัง นะ ถ้าโจทย์กำลังสองแน่นอนฮะอย่างมากกี่วงเล็บ2วงเล็บก็แสดงว่ามีเต็มที่แค่กี่คำตอบ2คำตอบถ้าโจทย์ยกกำลังนะฮะ3ถ้าโจทย์กำลังนี่คือกำลังสูงที่สุดของโจทย์ข้อนั้นเนาะถ้าโจทย์เบิ้ลกำลังอะไรฮะ3ก็แยกกี่วงเล็บ3วงเล็บแสดงว่ามีกี่คำตอบ3คำตอบกำลัง4ก็4วงเล็บก็ว่ากันไป นะครับผมนะฮะฉะนั้นทำไงดีฮะสมมติเรามาทดสอบด้วยกันสมมติเจอแล้วผมไม่สอนผมจะดูว่าพวกคุณทำได้ไหม อย่างเช่นในเพจหน้าที่อะไรฮะหน้าที่8นะครับ ลงมือคิดข้อ8เลยฮะข้อนี้ไม่ยากฮะเป็นสมการพหุนามง่ายๆขึ้นต้น x กำลัง3บวก 12x กำลัง2บวก x ลบ2ขวามือเป็น0ข้อนี้ จิ๊บจิ๊บอ่ะมันถามว่า x ได้เท่าไหร่แน่นอนครับสูงสุดกำลัง3ก็แปลว่าโจทย์ข้อนี้ถ้าแยกตัวประกอบ factor ออกมาจะมีทั้งหมด3วงเล็บก็แปลว่า3คำตอบนะฮะ ถ้าเราทำแบบวิธีเต็มก็ต้องหา3วงเล็บนั้นให้เจอ มีบางคนบอก จะเล่นแท็กติกลูกเล่นอาจจะพยายามทำยังไงให้มันเร็วขึ้น มีบางคนใช้วิธีการนี้ครับ1ถ้าถามว่า x ได้เท่าไหร่ บางคนก็เอาคำตอบไปทำไมฮะ ไปแทนใช่หลักการนี้ใช้ได้ แต่ มันเหมาะกับตัวเลขง่ายๆ1 2 3อะไรเงี้ยคุณดูช้อยเลยไอ้ตัวแรกเป็นลบ1ลบ2ผมไม่ซีเรียสหรอก คุณจะมาปวดหัวตรงไอ้คำตอบไปเลยฮะเศษส่วนข้อนี้ถ้าใครเอาคำตอบเศษส่วนไปแทนเนี่ยอ้วนช้ากว่าวิธีเต็มอีก จริงป่ะฮะเพราะกว่าคุณจะหาผลลัพธ์เศษส่วนมายิ่งไปกันใหญ่เลยจริงป่ะฉะนั้นหลักการแทนค่าเนี่ยใช้ได้ครับแต่เหมาะกับกรณีที่ตัวเลขมันเป็นไง น้อยๆง่ายๆถ้าเจอช้อยเป็นเศษส่วนนี้ไม่แนะนำให้แทนค่าเลย นะครับแต่จะมีวิธีการไงลองดูสมมติเราทำวิธีเต็มก่อนทำไงฮะไหนลองสอนดิ เริ่มต้นกำลังสองที่สองวงเล็บเนาะใครก็แยกได้กำลังสามนี่สามวงเล็บแยกทันทีเลยได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม ไม่ได้แต่จริงๆมันก็แล้วแต่ประสบการณ์นะถ้าเป็นลูกศิษย์ผมที่กรุงเทพเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยมันแยกได้เลยนะไม่ได้พูดเล่น บางคนนี่ปุ๊บสามวงเล็บนี่มันแยกได้เลย นะครับเพราะพวกนี้มันประสบการณ์บางคนนี่เป็น อย่างผมสอนมัธยมปลายเป็นเด็กบางคนเป็นลูกศิษย์บางคนเป็นเด็กโอลิมปิกอ่ะ มันเห็นปุ๊บเนี่ยมันสามวงเล็บมันสบาย อย่าว่าแต่สามเลยเคย เจ๋งๆมันทำให้ผมดูเนี่ยอย่างกำลังห้าห้าวงเล็บนี่มัน ได้เลยปั๊บปุ๊บมันจัดหมวดหมู่ปุ๊บมันดึงตัวร่วมปั๊บเดียว
ขนาดสองยังงง
ได้เลย5วงเล็บ ถึงบอกไง นะถึงบอกเด็กโอลิมปิกบางคนนี่ต้องยอมรับว่ามันไบรท์บางทีผมสอนมัน take คอร์สมันไปมันคอร์สหนึ่งคอร์สต่อไปบอกผมไม่สอนละ บอกอ้าวทำไม อาจารย์ผมไม่สอนผมครับมึงเก่งกว่ากูแป๊บครับ นะแต่ธรรมดาเนาะพวกนี้มันต้องยอมรับมันเก่งจริงนะครับนะดังนั้น ไม่เปรียบเทียบกับมันแล้วไม่พูดถึงแต่เล่าสู่กันฟังว่านี่ฮะบางคนนี่เก่งจริงมองปุ๊บเขารู้เลยสามวงเล็บคืออะไรนะแต่ถ้าเรายังไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้นอ่ะเราใช้หลักความรู้คณิตศาสตร์ที่ครูบาอาจารย์เราเคยสอนมารู้ไหมทำอย่างไร
เสีย
แต่เอามา
เขาใช้หลักการอะไรครับ
ดึงตัวร่วม
ดึงข้อที่ดึงตัวร่วมมีไหม
ไม่
ไม่มี
ไม่มีให้ดึงดึงแล้วไม่ลงตัวจัดหมวดหมู่ไม่ได้จริงไหมถ้าคุณดึงแล้วมันไม่จัดหมวดหมู่ไม่ได้อย่าดึงเนาะใช้วิธีการ หารสังเคราะห์ดีกว่า เอ๊ะเคยได้ยินชื่อนี้หรือเปล่า ต้องเคยสิกระบวนการหารสังเคราะห์เขาทำไง
เอาสามสิบห้า